คลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่แม่ค้าภูมิใจนำเสนอมากๆค่ะ เพราะว่าผ้าที่เอามาตัดเป็นผ้าถุงในครั้งนี้นะคะ เป็นผ้าที่สวยเรอค่ามากๆ นั่นก็คือผ้าสามกษัตริย์นั่นเองคุณ ผ้าสามกษัตริย์เรามาตัดเป็นผ้าถุงสวยๆแบบป้ายปิด ต้องบอกเลยว่าเป็นผ้าที่เป็นการรวมของเส้นไหมเส้นฝ้ายเส้นด้ายรวมอยู่ในนี้ แล้วนอกจากสามเส้นที่ว่าแล้วนะคะ ก็ยังมีลายที่มารวมตัวกันด้วย ลายแรกก็คือลายขิดยกแบบนี้เลยคุณ แล้วก็ลายต่อมาก็คือลายมัดหมี่คุณ เอามารวมลงตัวแบบสวยมากๆเลยนะคะ แล้วลักษณะลายของเราเนี่ยจะเป็นลายทางยาวแบบนี้ ซึ่งดีมากเลย ใครที่ใส่ผ้าถุงที่มันเป็นลายทางยาวเนี่ย แน่นอนว่ามันจะช่วยในการพรางหุ่นได้ดีทำให้เราดูแบบว่าไม่กว้างอะเนาะ ดูเป็นทรงตรงดูยาวๆ ดูผอมเพรียวนั่นเองนะคะ การตัดเย็บของเรานะคะ ก็ตัดเย็บแบบป้ายปิดคุณ ด้านในนะคะ ก็คือจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวแม่ค้าจะเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ ตัดเย็บแบบป้ายปิดเป็นยังไง หลายคนอาจจะยังไม่คุ้น ป้ายปิดก็คือเย็บติดด้านในนะคะ แล้วก็สามารถที่จะสวมเข้าไปได้เลย ด้านในเราซับในด้วยผ้ากาวไว้ให้เรียบร้อย การตัดเย็บคุณปราณีตมากๆ ต้องบอกว่าปราณีตมากๆนะคะ มีตะขอให้เรียบร้อย คือข้อดีของป้ายปิดอย่างหนึ่งก็คือเวลาเดินเนี่ยมันไม่เปิดไม่โป๊ใช่ไหมคะ เวลาจะลุกจะนั่งอะไรแบบนี้คือไม่ต้องกังวลเลย มันไม่เปิดไม่โป๊ แต่ว่าก็ยังสามารถปรับขยับตะขอได้นะคะ อย่างเช่น เอวสามหก อยากจะเอาเข้ามาก็ปรับเข้าได้ อยากจะเอาขยายออกไป ก็ยังปรับขยับตะขอได้อีก แต่อยากจะให้เน้นที่ลายผ้าคุณ ลายผ้าคือมันสวยมาก มันมีความเงาวาวสะท้อนไฟพอสมควรอยู่นะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้าไหมโปนนั่นเอง แล้วลายมัดหมี่คือสวยอะคุณ แล้วผสมกับ ลายขีดที่มันยกดอกแบบนี้คือมันมันเลิศมากๆ นี่ตัวอย่างเลย อย่างนี้นะคะจะเป็นสีโทนน้ำตาลอ่อนๆแบบเนี่ยลักษณะเขาก็จะเป็นสีที่มันแบบว่ากลืนๆกันนะคะคุณ แล้วมันมีความสวยงามใส่กับเสื้อผ้าสีอะไรก็เหมาะนะคะ ผ้าถุงผืนนี้จริงๆเรามีหลายลายมากหลายโทนสีมากๆ หรือจะเป็นผืนนี้คุณผืนนี้ก็สวยมากนะคะ เป็นโทนแบบออกโทนสีน้ำตาลแดงๆ แล้วตัดด้วยโทนสีกลมแบบนี้ แล้วก็เป็นยกดอกด้วยลายขีดสีน้ำตาลคุณมันสวยมาก อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างหรือว่าเป็นแค่ตัวอย่างเล็กๆ เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะคะ แต่ว่าเรามีอีกหลายลายเลยที่เราเอามานำเสนอให้คุณในรอบนี้นะคะ แล้วที่สำคัญราคารอบนี้ก็ถูกลงด้วยนะอ่ะทีนี้ขนาดเอวของเรามีอะไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่เบอร์ ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก แม่ค้าติดขนาดเอวไว้ในรูปทุกๆรูปให้แล้วนะคะ แต่อย่างเช่นอย่างเช่น ถ้าคุณดูแล้วว่า เอ๊ะ ลายนี้มันสวย แต่ว่ามันไม่มีขนาดเอวของคุณ คุณสามารถถามแม่ค้าได้เลยนะคะ โทรมาก็ได้ ทักมาก็ได้ ถามแม่ค้าว่ามีไหม แม่ค้าก็จะเช็คกับช่างให้ เนื่องจากว่าที่เราเอามาในครั้งนี้เราเอามาจำนวนหนึ่ง ซึ่งไม่ได้เอามาทั้งหมด เอามาจำนวนหนึ่ง เราเห็นว่า โอเคละ ลายนี้มันมีแค่สองเบอร์ สมมติ สามสอง สามสี่ แม่ค้าก็ติดเบอร์ไว้ให้ แต่จริงๆที่ช่างอาจจะมี ดังนั้นใครชอบลายไหน ใส่เอวเท่าไหร่ สอบถามแม่ค้ามาได้เลย นอกเหนือจากเบอร์ที่แม่ค้าติดไว้ให้นะคะ ถามมาได้เลยว่ามีเอวขนาดนี้ไหมนะคะ แต่ว่าก็คือเอวถึงสามสิบหกนะคะ ใครที่ใส่สามสิบแปดได้เอาไปปรับขยับออกได้เลย ความยาวของผ้าถุงรุ่นนี้อยู่ที่ สามสิบหก นิ้วนะคะ ก็เป็นความยาวที่กำลังดีเลย ส่วนราคาคุณต้องบอกว่าราคารอบนี้พิเศษมากๆนะคะ พิเศษปลายเดือนหรือว่าจะสิ้นเดือนเนี่ยให้กับคุณคุณเลยทำราคาพิเศษเลยราคานี้ไม่เคยขายมาก่อนสำหรับผ้าถุงที่มันสวยเลอค่าขนาดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่ง ร้อยสี่สิบ ถ้าใครเก็บไปทาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ คุณ เมื่อก่อนแม่ค้าเคยขายตั้ง พันสามร้อย นะคะ อันนี้คือราคานี้คือดีงามมากๆ ถ้าใครชอบนะคะ รีบเลยค่ะ รีบสั่งจองรีบสั่งซื้อได้เลยนะคะ เพราะว่าผ้าดีๆแบบนี้นะคะ ไม่มีคำว่าเชยไม่มีคำว่าเอาแน่นอนมีแต่เพิ่มมูลค่าอยากจะเอามาใส่เมื่อไหร่ก็สวยเมื่อนั้น คุณดูภาพนิ่งภาพสไลด์ก่อนนะคะ ถ้าชอบลายไหนทักแม่ค้ามาได้เลยที่ช่องทางด้านล่างนี้นะคะ โอเคไปแล้ว สวยจริงลูกค้า รับประกันได้เลยรุ่นนี้สวยจริงๆ